วัชพืชครับ ไม่ไหววัชพืชพวกนี้ ทำให้มาแย่งอาหาร ดึงแล้วก็ไม่ต้องไปทิ้งนะครับ จับมันเนี่ยแหละมาเป็นอาหาร ของต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ในที่นี้ก็คือโมกนะครับ เยอะเหลือเกินนะครับพวกวัชพืช เราอยู่เขตป่า รอบๆนี้ก็เป็นป่านะ แต่ว่าไม่ใช่ป่าไม้ใหญ่นะ ถอนมันเลยฮะ ถอนมันแล้วก็เอามันมาเป็นอาหารของพืชเรา วัชพืช ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกต้อยติ่ง นะครับเป็นต้อยติ่ง ต้อยติ่งนี่ฉลาดมาก คือรากเขาจะเหนียวตัวเขาจะอ่อน พอดึงปุ๊บเขาจะขาด นะดึงปุ๊บขาดเลย แต่รากเขาก็จะอยู่ข้างล่าง นั้นจริงๆแล้วมันก็ต้องมี พวกอะไรอะเสียมเล็กๆแหย่ลงไปในรากเลยฮะแหย่ไปที่ดิน แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ต้นไม้นี่เราก็ จริงๆแล้วเราก็ต้องฉีด นะ ต้องฉีดลำต้นไว้บ้างนะครับ สังเกตดูถ้าฉีดลำต้นแล้วนี่ เขาจะแตกใบดีนะครับ เราเคยฉีดแต่โคนต้นนะ ฉีดแต่โคนต้นแล้วก็ปรากฏว่า มันไม่ค่อยแตกใบ นะครับ นี่พอทำทีแรกเขาทำท่า แห้งๆ ทำท่าแห้งๆทำท่าจะตายแหละไม่ตายแหละ <laughs> แต่ว่าคงไม่ตายนะครับเพราะเพียงแต่ว่ามันเป็นหน้าแล้งนะครับ เนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นหน้าแล้งครับมันก็เลยผลัดใบเยอะ แต่ถ้าหากว่าเรา ฉีดใบเนี่ยโทษครับแต่ถ้าหากว่าเราฉีดลำต้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้แตกใบอ่อนขึ้นมาชดเชยได้เร็วขึ้นหน่อย อันนี้แอบสังเกตเอานะผมก็ไม่ได้รู้หลักวิชาการเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรอะไรนะฮะ สังเกตเอา เพราะว่าเราอยู่กับเขาบางที เราก็ไม่ได้สังเกตอะไร มันก็เลยไม่เกิดผล ในการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ ก็คอยสังเกตดูบ้างนะครับ ต้นไม้ นะมันก็คงจะเหมือนกับเราอะนะ ต้นไม้ก็เขาก็มีชีวิตนะเขาก็ต้องการการเอาใจใส่ดูแลเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นภารกิจ ในแต่ละวันของผู้เฒ่า <laughs> เมื่อวานก็ออกไปถ่ายทำรายการนะครับเมื่อวานออกไปถ่าย ทำรายการเก็บ รายละเอียดเป็นทริปก็คือการ ไปท่องเที่ยวดูสถานที่ ที่มีความสำคัญนะฮะก็คือไปดู พิพิธภัณฑ์ของทหาร นะครับพิพิธภัณฑ์ของทหารเหล่า นาวิกโยธินหรือเหล่าทหารราบของทหารเรือเนี่ย นะครับผมก็อยู่มานานนะครับ ในรายการแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มา เจอกับ สถานที่ตรงนี้นะครับต่างคนต่างรับผิดชอบคนละส่วนกัน เมื่อวานนี้ก็เลยมีจังหวะ ตั้งใจจะไปถ่ายภาพ บรรยากาศของหาดเตยงามมาฝากเพื่อนๆ แต่ก็พอดีไปเห็นไงฮะ พอดีเราก็ไปเห็นไง เราก็ไปเห็นตัวพิพิธภัณฑ์ ก็เลยเข้าไปโอ้โห สุดยอดเลยครับพอเข้าไปข้างในแล้ว มีสิ่งที่น่าสนใจ มากมายเลยเก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเดี๋ยววันนี้หลังจากที่รดน้ำต้นไม้แล้วก็ ทำภารกิจต่างๆเสร็จแล้วนี่เราก็จะมีเวลาตัดต่อเรียบเรียงใหม่นะครับ เช้านี้ก็มารดน้ำต้นไม้ เช้านี้ก็รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ดูแลให้เขาหน่อยเด็กๆเข้ามา จะได้แลดูสะอาดเรียบร้อยตานะครับ เนี่ยส่วนใหญ่พวกวัชพืชนี่มันมักจะชอบขึ้นนะครับมาแย่ง เนี่ยเราก็จะฉีดให้ดินอ่อนเดี๋ยวเราก็ดึงขึ้นมาง่ายๆหน่อยนะครับ มาดึงกัน ดึงกันครับแล้วก็ฉีดน้ำ ให้ดินอ่อนๆ ฉีดน้ำให้ดินอ่อนๆแล้วเราก็ดึงขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปทิ้งนะครับ เก็บมันเนี่ยแหละให้มันแห้งมาเป็นอาหาร ให้มันเป็นอาหารของพืชเราเลย นะฮะ อยากแย่งอาหารก็ดีนะ จับมาเป็นอาหารของต้นโมกเราเลย เยอะจัด ดึงแล้วก็ เอามาเป็น อาหารของพืชหลักเราเลยนะครับ อยากมาแย่งอาหารดีนะ อันนี้ก็เป็นภารกิจยามเช้า ของแอดมิน ช่องรายการเที่ยวกับแจ็คนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ดูแลพื้นที่ความเรียบร้อยของภายในรีสอร์ทนะครับ รดน้ำต้นไม้ดูแล ความเรียบร้อยทั่วๆไป นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราเสร็จภารกิจตรงนี้เราก็จะเข้าไป นั่งทำรายการตัดต่อคลิป ที่เราไปท่องเที่ยวต่างๆมานะฮะ เพื่อที่จะนำมา เสนอกับเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆรายการท่านผู้ชมทั่วๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเวลานะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับเช้าๆอยู่กับธรรมชาติมีภารกิจ เราก็ทำภารกิจหลักของเรา ให้มันสำเร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำงานของเราอีกงานหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นงานหลักเหมือนกัน เพราะตอนนี้ แอดมิน นะครับก็ เราก็เป็นข้าราชการบำนาญเราก็เกษียณมาแล้วนะครับ เราก็หมดภาระหน้าที่ทางสังคมตรงนู้น ในส่วนของกองทัพนะครับ เขาให้เราพักผ่อนเราก็ทำพักผ่อนแต่ในขณะเดียวกัน เราก็มีเวลามากขึ้นนะครับ มีเวลามากขึ้นเราก็มาช่วย ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นในที่นี้คือลูกๆหลานๆนะครับ แล้วเราก็มีเวลาก็ทำคลิปท่องเที่ยวสถานที่ที่ท่องเที่ยว นะครับคลิป ที่ ไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับเพื่อนๆแฟนๆรายการ การท่องเที่ยวนี่ก็ดีนะครับทำให้เราได้รู้ ได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆมีประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆเข้ามานะครับ มันก็ช่วยเสริมสร้าง ประสบการณ์ชีวิต ให้กับตัวเราได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับ ได้เรียนรู้ สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้ ในชีวิตของตัวเรานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็แต่ละที่ก็มีความสำคัญทั้งนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นที่เรียนรู้กับเราได้ทั้งหมด อย่างน้อยที่สุดถ้าหากว่า เราไม่คิดอะไรมากเราก็คิดว่า ตรงนั้นคือสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินเจริญจิตใจกับเรา เพลิดเพลินจำเริญใจนะครับทำให้เรานั้น ได้พักผ่อนได้รับความเพลิดเพลินหายเหนื่อย บางครั้งก็อาจจะทำให้เราลืมความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์ระทมได้เป็นบางช่วงก็ยังดีนะครับ การท่องเที่ยวก็มีประโยชน์นะฮะก็คือว่า นอกจากเราจะได้ประโยชน์แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนทางด้าน เศรษฐกิจแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะครับ ช่วยกระจายรายได้นะครับช่วยกระจายรายได้ให้กับท้องถิ่น นะช่วยกระจายรายได้ไปยังท้องถิ่นต่างท้องถิ่นด้วยนะครับ เขามาเที่ยวเราเรามาเที่ยวเขาอะไรอย่างนี้ เขามาเที่ยวที่เรา เงินก็มาที่เราเราไปเที่ยวที่เขา เงินก็ไปเยอะเงินก็ไปช่วยเขามันก็ช่วยกันเป็นสังคมมันก็ โลกนี้นะครับสังคมทุกวันนี้มันก็ต้องเกื้อกูลกันนะครับ ไหลกันมาไหลกันไปช่วยกันไป เพื่อที่ให้ส่วนรวมนั้นอยู่ได้ครับ เหมือนกับช่องรายการเหมือนกันนะฮะบางทีนักจัดรายการเพื่อนต่างสถานีต่างช่องเขาก็มาเยี่ยมเยียนเราเราก็ไปเยี่ยมเยียนเขา เป็นกัลยาณมิตรกันสนุกครับชีวิตถ้าเรา ชีวิตเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราออกแบบ วางแบบ วางแผนไว้ดีมันก็สนุกนะครับ มีแต่เพื่อนมีแต่ความรักสมัครสมานสามัคคีสนุกสนานดี นะนี่ก็รดน้ำต้นไม้เดี๋ยวจะออกไปรดด้านนอก เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆแฟนๆรายการ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเมื่อ ทางช่องรายการมีตอน ใหม่ๆนะครับออกสู่ระบบของ YouTube กดไลค์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ มีโอกาสเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์ที่ดีๆช่วยกันแชร์นะครับ แชร์กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องรายการด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง นะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับช่องรายการเที่ยวกับแจ็คก็ขอ อวยพรให้กับเพื่อนๆแฟนๆรายการท่านผู้ชมที่มาชมนี่ได้มีความสุขความเจริญนะในหน้าที่การงานในธุรกิจ กิจการกิจกรรมธุรกิจการค้าต่างๆนะครับทุกสิ่งที่ทำขอให้มีแต่ความสุขมีความสำเร็จ ได้เงินไหลกองทองไหลมาห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครอบครัวมีความสุขทุกท่านนะครับทุกทิวาราตรีนะครับสวัสดีครับ